สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตาลอยู่หน้าห้องพักฟื้นของคุณโมโม่ค่ะ คุณโมโม่นะคะเป็นคนไข้ของ Featis Clinic ทองหล่อค่ะ ส่วนตาลนะคะได้รับภารกิจมาดูแลคุณโมโม่ในการส่งคุณโมโม่เข้าห้องผ่าตัดไปเสริม cup upsize ด้วยซิลิโคน Motiva รุ่น Ergonomic แบบมีชิปขนาด 340 ซีซี เทคนิคกรวยค่ะ แผลใต้ราวนมนะคะ แล้วก็เสริมแบบการวางซิลิโคนนะคะ อยู่ใต้กล้ามเนื้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโมแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมนะคะ
อายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุ 29 ค่ะ
เดินทางมาจากไหนคะ
จากพม่าค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้คุณโมมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้มาเสริมหน้าอกค่ะ กับคุณหมอเกานะคะ
ค่ะ เบื้องต้นมีความกังวลเรื่องอะไรคะถึงจะมาเสริมหน้าอกที่นี่
กังวลเรื่องหน้าอกเล็กแล้วก็หย่อนคล้อยค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ปรึกษาอาจารย์หมอแล้วเนี่ยอาจารย์แนะนำเป็นซิลิโคนรุ่นไหนคะ แล้วก็ขนาดกี่ซีซีคะ
ซิลิโคนรุ่น Motiva มีชิปค่ะ แล้วก็ขนาด 340 ซีซีค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นตัวซิลิโคน Motiva รุ่น Ergonomic แบบมีชิปคะ
เอาจริงไหมคะ เพื่อนแนะนำมาค่ะ แล้วก็เพื่อนคนนี้เรื่องมากที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ เรื่องมากจริงๆ เรื่องมากที่สุดอะค่ะ เขาแนะนำมาตัวนี้ก็แปลว่าดีดีจริงๆ เพราะว่าเขาเรื่องมาก แล้วก็ เยอะกับทุกเรื่องค่ะ ถ้าเขาเลือกตัวนี้ก็แปลว่าดีจริงๆ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ Featis Clinic ที่ทองหล่อนะคะ คุณหมอใจดีแนะนำได้ตรงจุด แล้วก็เซลล์ไม่ยัดเยียดคอร์สให้เลย แล้วก็ เริ่มตั้งแต่แอดมินเลยค่ะ แอดมินตอบไวมาก ตอบทุกเวลาเลย เดี๋ยวเราจะได้เข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ เราจะได้มีนมกันแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามา follow up นะคะ ครบ 1 วันนะคะสำหรับคุณโมโม่นะคะที่เสริมหน้าอกนะคะ ด้วยซิลิโคน Motiva นะคะ ขนาด 340 ซีซีนะคะ เป็นรุ่นที่มีชิปหรือว่า ergonomic นะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงหลังจากที่ทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้ เอาแบบ real ๆเลย
ตอนนี้รู้สึกแน่นๆตึงๆค่ะ
แน่นๆตึงๆอ่ะแล้วระหว่างผ่าตัดรู้สึกตัวไหม ไม่รู้สึกตัว แล้วก่อนที่จะเข็นรถเข้าไปในห้องผ่าตัดตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นแต่หลับ
หลับหลับใช่ไหมใช่ค่ะแล้วว่าตอนวันเนี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ครบ1วันแล้ว
<laughs> หลับรอเลย เมื่อกี้ก็เดินไปเดินมาได้
เดินได้สามารถที่จะเดินได้เลยนะคะใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ แค่ตอนจะลุกขึ้นมานั่งได้นิดหน่อยเพราะว่ามันยังตึงๆใช่
ตึงๆนิดนึง เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมกลับบ้านแล้วนะคะ อยู่วันเดียวก็ happy แล้ว